เราช่วยคุณแม่เราช่วยครอบครัวจี เพราะจีกามินสู้ไง เหมือนที่สีป้าสู้อ่ะ ทนายนิด้าก็สู้ไง เพราะลูกความสู้ถ้าคุณลูกความไม่คิดว่าจะสู้เขาก็ไม่สู้ตั้งแต่ต้น นี่มีหรอกทนายที่ไหนอ่ะมารับงานลูกความแล้วก็ให้ลูกความไปสมยอมอ่ะ ไม่มีค่ะ และถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกว่าจะไม่สู้ถ้าพี่พี่โจรู้ตั้งแต่แรกว่าสีป้าไม่สู้ พวกเราก็ไม่ให้กำลังใจหรอกพี่โจก็ไม่ให้กำลังใจหรอกซึ่งเราไม่ก้าวล่วงนะเราไม่ก้าวล่วงนะแต่ตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่แต่เราก็จะไม่ยุ่งไงถูกปะ เราไม่ให้กำลังใจ
ใช่
ไม่ผิดค่ะแต่เราก็เลือกได้ว่าเราอ่ะก็จะไม่เดินทางนี้ถูกปะ
ใช่ถ้าเรารู้ว่าเขาไม่สู้เราจะไปยุ่งทำไม
บอกแบบนี้ตั้งแต่ต้นเด็ เออ แต่มันมีเรื่องเล่าเส้นเรื่องนี้มาตั้งแต่มีนากุมภามีนาคิดดูแปลกป่ะ แล้วล่าสุดพอมาถึงตอนนี้ก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่
แปลก
แล้วยิ่งด้อมครูยิ่งขยายอ่ะมันยิ่งชัดเจนในสิ่งที่เราเคยพูดสิ่งที่เราเคยเตือนสิ่งที่เราเคยสงสัยมาโดยตลอดตกลงจะยอมความกันใช่ไหม รับเงินรับงานกันใช่ไหม ไม่ว่านะเราไม่ว่าแต่เราจะได้รู้ไงว่าเราโดนหลอก แต่สิ่งที่กามินพูดมาตลอดไม่ใช่อย่างนั้นล่าสุดที่กามินพูดก็บอกว่าใครเป็นคนเมคดราม่าแน่นอนกามินไม่ได้พูดถึงกุหลาบไม่ได้พูดถึงพี่ เพราะฉะนั้นที่ธิดาบอกว่าสิ่งที่กามินเกลียดที่สุดคือกุหลาบ พี่ก็เลยอยากจะถาม กามินด่ากุหลาบไหมออกไลฟ์อะ หรือกามินด่าพวกที่พากามินไปหาด้อมคู่ ถามหน่อย กามินด่าใครอยู่ตลอดเวลา คอมเมนต์มาก็ได้นะคะพวกเรา บอกพี่ก็ได้กามินด่าใครมาตลอด กามินเจ็บใจใครมาโดยตลอด เจ็บใจพี่โจเจ็บใจกุหลาบหรือเจ็บใจ คนที่เคยกระทำ หรือคนที่จะลากกามินกลับไปกามินพูดแล้วใช่ไหมไม่ยอมไม่ยอม เพราะว่ากามินพูดไงเราถึงยึดคำพูดนั้นและไอ้กลายเป็นพวกที่ไม่ยึดคำพูดนั้นกลับมาชูคอกลับมาได้ดี อืม
ไม่พอกลับมาด้อยค่าพวกเรา
อืม
กลับมาด้อยค่าคนที่เคยช่วยบอกว่าจะต่อสู้เคียงข้างเขา
ใช่
อืม
แต่กลับเชิดชูคนที่จะดึงผู้หญิงไปหาผู้ชาย
ใช่ ตกลงใครบ้าบอ
อืม
ตกลงใครคือตัวร้ายในเรื่องนี้ ตกลงคนที่บอกว่าคุณอย่าไปสู้เลยแม่งยอมยอมไปเถอะปล่อยเขาให้เขาทำไป คือคนที่คุณจะกลับไปโอ้ยคืนดี อวยกัน เหมือนที่เป็ดพูดใช่ไหมท้ายที่สุดมีคนเข้าใจแล้วเทพปอ มีคนเข้าใจเทพปอแล้ว ขอโทษนะพี่อะเพิ่งไปเห็นเมสเซจที่พี่เก็บไว้นานมากแล้ว ที่ปอใส่ร้ายพี่โจว่าพี่โจได้เปอร์เซ็นต์จากการค้าความอะ
อืม
เจอแล้วครับ
ใช่ ปอเป็นคนพูด
ก็ถึงเนี่ยสิ่งที่นิดาเขาพูดใช่ไหม ถึงทนายกามิน ให้เกิดความเสียหายแล้วการเข้าใจผิด ถ้าผมเป็นทนายนะผมฟ้องเลยนะเนี่ย
อืม อืม
แต่เรื่องนี้ทำไมเงียบ เรื่องนี้ทำไมเงียบผมก็แปลกใจนะทั้งๆที่เขาพูดเนี่ยออกมาชัดเจนทุกถ้อยคำ แม้กระทั่งบอสก็เอ่ยชื่อ อ่าแล้วถึงขนาดว่า
ไม่เป็นไรทุกคนที่ทนาย
ก็
เบนเดซี่ไม่ทำ
สบายกันทุกฝ่าย
ทุกคนที่ทนายเมน
นี่เกิดนี่คือ
โอเคตกลงใครจะพูดก่อนครับยกมือปาดีจะพูดก่อนใช่ไหม
มันดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เลยจะถามว่าใครจะพูดก่อน
ให้ป่าดีพูดก่อนค่ะพี่โจอ่ะ
ค่ะ
ต่อเนื่องไป
พูดเสร็จแล้วครับเชิญครับ
โอ้ยปะโถ
ไม่ได้รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลยไม่ไม่เป็นไรนะคะพี่ดีไม่เป็นไรทุกคนให้อภัยค่ะเชิญพี่โจค่ะ
อ๋อ ไม่ไม่
อ่ะพอให้พูด อ่ะ รู้ไหมเรตติ้งเราตกเพราะป๋าเลยหรือเปล่า แต่เราทุกคนนะรักป๋าดังนั้นเราให้อภัยป๋าได้จนกว่าป๋าจะจะกลับตัวได้ด้วยการเปลี่ยนเน็ต
<laughs>
โอ้โหเรตติ้งเราลงลงเพราะเรื่องนี้เลยนะ อ้าวตกลงป๋าไม่พูดใช่ไหมอ่ะงั้นพี่พูดให้จบ
ไม่พูดค่ะ
ทนาย ทนายที่เอ่อถ้าทนายไม่ทำใครก็ตามแต่ไม่เป็นไรครับ พี่เคยพูดตั้งนานแล้วว่าจะเป็นหน้าที่พี่เองพี่ไม่ลืม แล้วเดี๋ยวเราคอยติดตามต่อไปเมื่อวันที่ครุฑบิน ขอบคุณครับเชิญได้ครับ พี่ถึงโรงพักแล้วครับ
ก็ ก็เป็นสิ่งที่พี่โจบอกไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายท้ายสุดนะ นอกจากว่านอกจากว่านะ จะมีใครพูดถึงพี่โจในทางที่ไม่ดีอีก ก็เจอกันอีกแน่นอนนะคะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่พี่โจจะไปดำเนินการเกี่ยวกับการแจ้งความไว้เพื่อขยายเวลานะคะเพื่อขยายเวลาของการดำเนินคดีออกไปพี่โจพูดจริงทำจริงและตรงไปตรงมาใช่ค่ะคุณต้นเป็นอย่างนั้นเสมอนะคะพี่โจไม่ใช่ประเภทที่เอามาแซะมาพูด มาทำเป็นโพสต์เหน็บแนมแล้วก็เงียบหายแค่เป็นการเอามาขู่แค่นั้นพี่โจไม่ใช่แบบนั้นนะคะแล้วมักจะมีคนถามเสมอว่าฟ้องกี่โมงยังไม่เห็นเลยก็ก็ยังบอกอยู่เหมือนเดิมอะค่ะว่ามันเวลามันก็อาจจะยืดยาวออกไปหน่อยนะคะนะคะเวลาก็อาจจะยืดยาวออกไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะมันก็มันจะสามารถนำมาสู่การดำเนินคดีได้นะคะในวันหนึ่งที่พวกคุณอาจจะไปมีความสุขอยู่แล้วนะคะแล้วครุฑจะบินไปหาที่บ้านนะคะก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีไหมวันนั้นมันมีแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงเออแล้วหลังจากนี้พัดก็เชื่อว่าหลังจากนี้พัดก็เชื่อว่ามันยังไม่จบหรอกอืมมันยังไม่จบหรอกถ้าเขาอยากจะจบแค่คดีที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นเขาก็ควรหยุดแต่ถ้าเขาไม่อยากหยุดไม่อยากจบเขาก็ต้องออกมาพูดแน่นอนยืดออกไปแต่ยังไม่ได้หมดอายุความถูกใช่ค่ะจีจี้ใช่แล้วค่ะเพราะว่าเพื่อไม่ให้มันมันเอ่อเพื่อไม่ให้มันหมด <coughs> หมดหมดเขตหมดระยะเวลาเนาะนะคะ
คุณน้องน้องตำรวจคนเดิมจะน้องตำรวจคนเดิมเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอทานข้าวแป๊บหนึ่งเราเลยคุยได้ต่อครับคุณพัดครับ
โอเคค่ะมากเลยอ่าล็อตนี้เป็นช่วงของเดือนกรกฎาไหมคะพี่โจ
ล็อตนี้คือคนที่พี่ลืมเป็นชื่อย่อเป็นสัตว์ผู้หญิงพี่ลืมไปเลยว่ามีคนนี้อยู่จริงๆอ่ะปิดไปแล้วอืม
อ๋อ อืม อ๋ออ๋ออ๋ออืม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 
<laughs> พัดพัดรู้ใช่ไหม
<laughs> อ๋อเป็นสัตว์
เหมือนเป็นสัตว์ผู้หญิงแล้วพี่ขึ้นไปห้องเขาด้วยเขาก็ยังไม่หยุดอันนี้ชัดเจนเลยครับเพราะพี่เข้าไปห้องเขาแล้วไปบอกว่าหยุดหยุดได้แล้วอืม
ค่ะ อืม
แล้วพี่ลืมไปเลยครับเคสนี้อืมคือไลฟ์แล้วท้าทายตลอดท้าทายท้าทายเหมือนเยาะเย้ยถักถางค่ะได้ครับแป๊บหนึ่งนะเราเราไปก่อนนะ
อืม ค่ะได้ค่ะพี่โจนะคะก็ถ้าทุกคนติดตามเรื่องนี้นะก็คือวันนั้นเข้าไปในห้องไลฟ์อืมผู้หญิงคนนี้ด้วยอืมอืมพอจะรู้แล้วสัตว์มาช่วงฝนตกหรือเปล่าครับ ติดฟัน ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ พัดเชื่อว่าในที่สุดแล้วอะค่ะ เอ่อ เดี๋ยวมันจะนำพามาสู่ มาสู่เส้นทาง อืม เส้นทางของแต่ละคน ในแอปนี้สัตว์เยอะ <laughs> สัตว์มีปีก ทุกคน ทุกคนจะรู้นะ มันมีอยู่ มันมีอยู่วันหนึ่งที่พี่โจเข้าไปในไลฟ์พวกเนี้ย อืม แล้วก็อยู่ข้างล่างนะ อืม อยู่ข้างล่าง อืม ขอโทษทีค่ะ แล้วก็หวังว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับพี่โจเนี่ยนะคะ พวกเราจะยังอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ให้กำลังใจพี่โจเสมอนะคะ แล้วก็เชื่อว่า แล้วก็เชื่อว่า